คลิปวิดีโอในเว็บไซต์ YouTube ที่ถูกนำมาเผยแพร่ ภาพชายสามคนแต่งกายชุดอาหรับพร้อมอาวุธปืน อ้างตัวเป็นกลุ่มอัลไคด้าประกาศตามฆ่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เพื่อล้างแค้นให้กับพี่น้องชาวมุสลิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สร้างความสงสัยว่าคลิปดังกล่าวเป็นของจริงหรือไม่
คงเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มย่อย ในบางประเทศเท่านั้นซึ่งผมขอเรียนว่าขอไม่ระบุประเทศนะครับเชื่อมโยงกับฝ่ายคนไทยของเราเนี่ยที่มีแนวความคิดต่างกันกับรัฐบาล ประสงค์ที่จะดิสเครดิตรัฐบาลนะครับสร้างข่าวนี้ขึ้นมาสร้างกระแสนี้ขึ้นมาเพื่อให้รัฐบาลเรามันเสียสมาธิไปเฉยๆขณะนี้เรากำลังจะเดินไปได้ด้วยดี
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ พบพิรุธหลายจุดในคลิปดังกล่าวประกอบด้วย หนึ่ง ทุกครั้งที่กลุ่มอัลไคด้าจะแถลงชี้แจง ผู้นำจะนั่งโต๊ะ โดยผู้ถืออาวุธปืนจะยืนอยู่ด้านหลังเสมอ แต่ในคลิปยืนเรียงกัน สอง ผู้นำจะไม่เปิดหน้าโดยเด็ดขาด เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเป็นใคร แต่การเปิดหน้าในคลิปดังกล่าว เพื่อต้องการสื่อให้คนเชื่อมั่นว่าเป็นคนอาหรับจริง ด้วยหน้าตาที่เหมือน หากปิดบังขาดความน่าเชื่อถือ สาม ผ้าที่ใช้คลุมศีรษะและอำพรางใบหน้าเลียนแบบอัลไคด้ามีจำหน่ายทั่วไปทั้งฝั่งไทยและมาเลเซีย สี่ ปืนทั้งสามกระบอกจากการตรวจสอบไม่มีสารระบบอาวุธปืน คาดว่าเป็นปืนบีบีกัน ห้า ภาพพันตำรวจโททักษิณชินวัตรถูกปริ้นด้วยกระดาษ เอ สี่ ไม่มีรอยยับจากการพกพาหรือรอยพับ หก จากการแยกเสียงในคลิปพบว่ามีเสียงนกกรงหัวจุกแทรกเข้ามาขณะบันทึกภาพ ซึ่งนกกรงหัวจุกมีการเลี้ยงมากในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตำรวจเชื่อว่าคลิปดังกล่าวถูกทำขึ้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และถูกนำไปปล่อยลง YouTube ในประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนชายสามคนอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปี คาดว่าเป็นกระบวนการ อาร์ เค เค ยุคใหม่หรือ บี อาร์ เอ็น ส่วนอัลไคด้าเป็นกระบวนการก่อการร้ายสากล เป็นชาวมุสลิมที่มีศัตรูคือประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่เคยมีศัตรูเป็นประชาชน ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็เป็นเพียงการก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนเท่านั้น ไม่ใช่การก่อการร้ายสากล คาดว่านี่คือแผนฝ่ายตรงข้ามที่หวังผลทางการเมือง จะสกัดกั้นกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับประเทศ หากได้รับการอภัยโทษกลับเข้ามาในประเทศ อาจถูกตามฆ่าได้ เพื่อหวังผลทางการเมืองของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล